สวัสดีค่ะ วันนี้ก็ได้รับภารกิจนะคะ ภารกิจให้ขนของนะคะ คือถ้าเราจะขนเฉพาะวันหยุดเนี่ยมันไม่ทันนะคะเพื่อน เพราะว่าเราต้องทำความสะอาด บ้านให้เขาด้วยนะ ก็เลยลุงก็เลยให้การเนี่ยขนของไปที่บ้านนู้นทุกวันนะ ก็เมื่อวาน <laughs> มีปัญหากับมาร์ทตลอด <laughs> มาร์ทเอาออกดีกว่า ก็ เมื่อวานการก็ขนไปแล้วรอบนึงนะ แต่ว่าการยังไม่ขับรถไม่เก่งเนาะเป็นการขับไปมาคนเดียวแบบ ครั้งแรกเนาะ แล้วก็ไปครั้งเดียวค่ะ ก็วันนี้ก็จะไปแค่ครั้งเดียวอีกนั่นแหละเนาะ ก็เนี่ยค่ะเตรียมของไปนะ จะไปวันละครั้งอีกประมาณครึ่งเดือนนะ ก็น่าจะโอเคอะ นี่นะคะ ก็จะเป็นเสื้อผ้า ฟิล์มนะ อันเนี้ย การก็เก็บไว้ อันที่เก่าๆก็ทิ้งนะ นี่ อันนี้ก็หมวกฟิล์มนะคะ <laughs> เอามาใส่นะ ใส่ดีๆนะ <laughs> นี่ อันนี้ก็นี่ เป็นพวก ของอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ของฟิล์มทั้งหมดเลย แต่ว่าถ้าเราใส่เยอะเนี่ยมันจะ ล้นไง เราจะมองไม่เห็นข้างหลัง การก็เลยใส่แค่ประมาณนี้พอเนาะ ขนไป แต่ถ้าใส่ข้างหน้าก็ ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวขนไปบ่อยๆเนาะ เยอะมันก็ไม่ดีอะ พอวันหลังๆค่อยขนเยอะๆนะ วันไหนที่ไม่ทัน ก็เป็นวันขนของวันที่3นะคะ ก็ <coughs> นี่ค่ะ วันนี้มีอะไรบ้าง โอ้โห แล้วก็ข้างหลังก็จะใส่ เอาพวกเสื้อผ้าอะไรเงี้ย ใส่กระเป๋าเดินทางนะ ใส่ข้างหลังนู่นนะ นี่นะ ก็วันนี้ก็เดินทางกันวันที่2แล้ว ไม่รู้ว่า อากาศวันนี้ก็ตอนแดดตอนนี้ก็ร้อนอยู่นะคะ อุตส่าห์ใส่เสื้อเมื่อเช้าหนาวนะ13 องศานะ โอเค เดี๋ยวเราไปกันเลยเนาะ คือจัง มันเขี้ยวคือจังอ่ะ คือจังรอ คือจังนอน วันนี้นอนอาบแดดนะ ก็ตอนนี้ก็มาถึง บ้านแล้วนะคะ เดี๋ยวทำการ นี้พา มาดูในบ้านก่อน ก็ขนมาพอสมควรแล้วนะคะ นี่ขนมาแล้ว 2 วันได้แค่นี้นะคะ <laughs> ขนมา2 วันได้แค่นี้นะคะ ข้างในบ้านก็จะ นี่ในบ้านก็ประมาณนี้นะ นี่ก็ตีไว้กันหิมะ นี่ในครัวนะในครัวยังไม่ได้ทำความยังไม่ได้ทิ้งเลยไม่รู้ว่าอะไรทิ้งมั่งเดี๋ยวการจัดการ ขนก่อนแล้วก็จะมาเคลียร์ ตรงนี้ทิ้งนะคะ นี่ก็เป็นข้างนอกตรงนี้กันก็จะปลูก อะไรนะพวกผักสวนครัวพวก ดอกไม้อะไรอย่างเงี้ย ข้างๆแล้วก็เป็นที่ นั่งเล่นอะไรเงี้ย ยุช เปิด โอ้ย ทำอย่างนี้ด้วย นี่ค่ะ เปิดให้อากาศเข้าหน่อย นี่ตอนนี้ก็จะเป็นต้นบลูเบอรี่ตรงนั้นนี่ลุงตัดกิ่งไม้ออกจะได้ไม่บังวิวนะไม่บังจะได้โปร่งๆนี่ค่ะ นี่ก็ต้องเป็นสวนปลูกสตรอเบอรี่นะคะ แบบมาทางนี้อันนี้มุม จากในบ้านค่ะ นี่นะนั่นผัก นี่ก็สตรอเบอรี่นี่ผักกาดนะ ทุกอย่างโอเคสวยดีนะไม่มีตายค่ะ เอาลงดินเนาะ วันที่เท่าไหร่แล้วไม่รู้ นี่ก็วันนี้เราจะมาวันนี้เราไป2คันนะคะ นี่ค่ะ คันนี้ด้วยนะคะ คนละคันแต่ว่าลุงเอาขยะไปทำไมเนี่ยพรุ่งนี้ก็ทิ้งได้แล้ว
これうんちゃん後で。
โก นี่ไง ท่านเนี่ย
チェックしといてね。
นี่คันนี้นะคะเราจะไปกัน2คันวันนี้ ก็ยังไม่ หมดเยอะเลยค่ะเพื่อน ยังเหลือ วันนี้ก็น่าจะเป็นวันที่ เท่าไหร่ไม่รู้ในการขนย้ายนะก็ ขน มาคนเดียวใส่ข้างในเนี่ยหลายรอบแล้วนะคะทุกวันทุกวันจนจะขับรถเก่งแล้วนะคะ นี่ก็ ตรงที่เราทำร้านผักเนาะเสียดายนะไม่น่าทำเลย <laughs> เดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวเอามาทำประกอบทำอย่างอื่นนะ นี่ ไม้นี้นะซื้อมาลงทุน 10,000 เยนพวกขยะอะไรแล้วก็ต้องขนมาด้วยนะ เพราะว่าเดี๋ยวจะไปทิ้งทีหลังนะเพราะต้องขนให้เสร็จภายในสิ้นเดือนเนี่ยค่ะ ตอนนี้ก็ฝนตกนะคะ เมื่อวานทางอำเภอนะคะ ทางเจ้าหน้าที่เขามา จับหมีไปแล้วนะคะ
これはさ、畑の草が生えないように
そっか
置いとくか。うん。
โอ้โห
いい考え。こういうものはどんどん持ってきて、 Paste
あ、そっか。
on the ground。そしたら草を、
อ๋อ
next year はそうしましょう、そうした。
そっか ลุงบอกว่าเอาไว้ปิดแบบพวกมองเห็นหรือเปล่าเราเอาหลบใกล้เอาไว้ปิดพวกวัชพืชอะไรอย่างเงี้ยเนาะ มองเห็นหรือเปล่าเพื่อน อ๋อเห็นอยู่ เอาไว้ปิดพวกวัชพืช เวลาเราปลูกผักอะไรอย่างเงี้ย เห็น น้องเก๋นะ น้องเก๋ทำ น้องเก๋ช่องเด็กบ้านนอก in Japan นะครับ ปลูกผักแล้วก็เอาอันนี้มาปิดนะ ให้โดโซ โย โอ้ยเด้โอ้ยเด้โอ้ยเด้ โอ้ยเด้โอ้ยเด้โอ้ยเด้ น่ารัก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 มันเขี้ยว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  มันเขี้ยว โอ้โหยืดยืด จะออกไปเดินเล่นไม่ไปหรอกจ้ะเอาขนมาไว้ตรงที่เก็บของตรงนี้นะคะ นี่เป็นที่เก็บของนะ ของเยอะแยะเต็มไปหมดนะ นู่นนะคะรถลุง